สอนการยิงหนังสติ๊กที่ถูกต้องนะครับ เริ่มแรกนะครับน้องๆต้องมีหนังสติ๊กก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีก็ยิงไม่ได้นะครับ คือหนังสติ๊กจะบอกว่า หนังสติ๊กที่ดีต้องทำเองนะครับ ห้ามซื้อ ยางนี้นะครับ ก็จะทำจาก ยางในของมอไซค์นะครับ ส่วนยางนี้ก็จะไปซื้อมา แต่ต้องซื้อแบบที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ส่วนไม้ก็ไปตัดเอง แกะสลักเอง แล้วก็เอากระดาษทรายมาขัดนะครับ จะทาแลกเกอร์ก็ได้ครับ ถ้ากัน ปลวกกัด อย่างผมไม่ได้ทาก็จะโดนกัดก่อนอย่างนี้เลยนะครับ แต่จำไว้นะครับ หนังสติ๊กที่ดีต้องทำเองครับ อ่า ลืมไปครับ ไอ้ ไอ้ผ้ารองตรงนี้นะครับ เราสามารถ นำผ้า ยีนก็ได้นะครับ กางเกงยีนเราไปตัดให้มันพอดีกันนี้ แล้วก็เจาะเป็นรูนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้หนังก็ได้นะครับ เวลายิงนะครับ เราต้องเล็งองศาประมาณ เก้าสิบ องศานะครับ แล้วก็ยืดนะครับ ระดับนี้ครับ ก็ปล่อยเลย แล้วก็ปล่อยเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะพุ่งไปเลยครับ ระวังดีดปากนะครับ แล้วก็ นี่ คือดินเหนียวนะที่ผมปั้นไว้ เยอะมากครับ เอาไว้ยิง ยิง ยิงพวก ยังไงเดียพอดีบ้านผมเลี้ยงไก่ครับ หมาชอบหมากันเลย โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชม แล้วตอนนี้ถึงขั้นตอนในการยิงแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้ยิงให้ดูนะครับ รถมันเยอะ ผมว่าจะยิงคนอยู่ครับ ทุกคนดูนะครับว่าผมยิงแม่นหรือเปล่า ขออภัยในความไม่สะดวกเรื่อง เสียงด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ยืด เก้าสิบ องศานะครับ สุดแรงนะครับ แล้วก็ยิง เห็นไหมครับ มันทะลุเลยนะครับ เราเรามาดูกัน เนี่ยครับ โอเคครับ แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ได้สอนเรื่องในการยิงหนังสติ๊กนะครับ หรือการเข้าป่านะครับ การเอาตัวรอดนะครับ เราไปเจอ หมู เห็ดเป็ดไก่ หยอกเล่นนะครับ สมมุติเราไปเจอนก นกที่กินได้นะครับ แล้วก็ไก่ป่าอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถนะครับ ยิงมันได้ แต่การยิงสิ่งเหล่านี้นะครับ ต้องแม่นยำ เราต้องเล็งที่หัวนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นนะครับ มันจะหนีได้แล้วยิงยากมากครับ เพราะกระสุนเราเล็กมากครับ แต่ว่า ผมจะบอกว่า ผมไม่ได้นิยมให้ทุกคนนำไปยิงคนนะครับ ห้ามทำเด็ดขาดนะครับ เพราะมันไม่ดีครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ อย่าลืมติดตามและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ